สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการปิดบัญชีนะครับของธนาคารกรุงเทพนะครับซึ่งจะมีขั้นตอนยังไงนะครับตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปทำการปิดสมุดบัญชีนะครับของธนาคารกรุงเทพนะครับผมต้องพูดก่อนนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการ อัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารไม่ว่าจะเป็นการฝากถอนแล้วก็การใช้แอปธนาคารต่างๆนะครับก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมมาถึงคลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆและสั้นๆนะครับในการปิดสมุดบัญชีก็คือเราต้องการที่จะเลิกใช้บัญชีหมายเลขบัญชีนั้นไปเลยนะครับผมของธนาคารกรุงเทพนะครับซึ่งการปิดบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับซึ่งเอกสารในการใช้นะครับก็ประกอบด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของบัญชีนะครับอันแรกนะครับอันที่2นะครับก็คือสมุดบัญชีคู่ฝากครับที่เราต้องการปิดนะครับและก็อันที่3นะครับก็คือเจ้าตัวต้องไปดำเนินการเองนะครับ ครับผมสถานที่ที่เราจะต้องไปทำการติดต่อนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับในปัจจุบันนะครับยังไม่สามารถที่จะทำการปิดบัญชีนะครับต่างสาขาหรือต่างธนาคารได้นะครับจะต้องไปทำการปิดบัญชีที่สาขาที่เราทำการเปิดบัญชีเท่านั้นนะครับผมซึ่งก็จากเหตุแบบนี้นะครับก็อาจจะไม่สะดวกกับใครบางคนนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะทำงานต่างจังหวัดแล้วก็เปิดบัญชีไว้คนละที่กันนะครับทำให้ว่าเวลาที่ต้องการปิดสมุดบัญชีเนี่ยก็อาจจะต้องยุ่งยากนะครับในการที่ต้องเดินทางไปสาขาที่ทำการเปิดบัญชีเล่มนั้นอยู่นะครับถึงจะสามารถปิดได้นะครับ เมื่อได้ทำการเก็บเอกสารและรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปที่สาขาที่ทำการเปิดบัญชีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่นะครับและก็เข้าไปแจ้งเจตจำนงนะครับกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับว่าต้องการปิดบัญชีนะครับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับก็จะให้เรายื่นเอกสารนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ตรวจสอบเอกสารนะครับเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับธนาคารก็จะทำการปิดสมุดบัญชีให้นะครับผมก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับผมก็จะทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่าสำหรับเพื่อนท่านไหนนะครับกรณีว่าเราต้องการปิดบัญชีนั่นแหละแต่ว่าเราอาจจะมีข้อสงสัยด้านอื่นนะครับบางทีอาจจะไม่สะดวกที่จะไปติดต่อที่หน้าสาขานะครับเราอาจสามารถโทรติดต่อที่เบอร์1333นะครับซึ่งเป็นเบอร์ call center ของธนาคารกรุงเทพนะครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นะครับให้คำแนะนำด้านต่างๆว่าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องไหนนะครับก็โทรติดต่อก่อนนะครับหรือรวมทั้งถึงว่าลักษณะคือการปิดสมุดบัญชีด้วยเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าสงสัยเรื่องอื่นหรือมีปัญหาด้านอื่นนะครับก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้จากเบอร์โทรนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปในการปิดสมุดบัญชีของธนาคารกรุงเทพครับก็จะสังเกตนะครับว่าก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ